สวัสดีครับ วันนี้มาพาชมบรรยากาศการถ่ายโปสเตอร์ อีสานนครศิลป์หน่วย2นะครับ
หน่วยสองบ้านเกือบเครื่องม่วงพูดได้นี่
หลังจากหน่วยแรกถ่ายผ่านไป <laughs> ส้มเก็บโต๊ะ อันนี้พระเอกกำลังแต่งหน้านะครับ แต่งหน้าคนในแต่งหน้าลิง
มันจะได้ไหลสุดหรอไอ
มันเขาก็ตื่น
ไหลแล้ว
อันนี้ฟุตบอล แต้มสีเสร็จแล้ว
ยัง
เอามาตั้งแล้วสิ
ไล่ขายสุดติดแต้ม
ฮะ
ไล่ขายสุด
แมนกำลังไหล
ไปเอฟให้กูเนี่ย
เอา
ผู้ใดขาย
ไม่พัสลี
เอาสุดสีดำ ไล่ให้คลิปนี่
คลิปจะกำลังงอมแมวนะ
สวัสดีค่ะเอานั่งไหลอยู่ใส่
งามสุดบ้องมองใดก็งาม
ตัดลงเด้อ อย่าตัดออกเด้อ
งามสวยมากอายผลิตตา
ขอบคุณค่ะ หน่วยสอง บ่ หน่วยสองสีงามซ้ำหน่วยแหลกบ่
อันนี้หน่วยนี่หน่วยรับงานผับอย่างเดียวเลยนะ
ไม่ค่ะเอ้ยเอามา
หน่วยหากินน้ำผับตัวนี้
หน่วยหลอดเงินตีหน่วยนี่ รับงานหลายกว่าหมู่
หน่วยหล่อนเนี่ย ฉันมารับกับหล่อนให้กันจ้า
ขั้นสิบ่พันกับบ่พันนอนแต้มสีแล้วสูมันแก่เสีย
นี่ยัง
มันโป้
บ่พูดเด้ล่ะ
อียังกูผิดเหมือนตอนนี้ จะเสียวแบบเออกูกับกู
เดี๋ยวหน้าธรรมดาก่อนนะอย่าเพิ่งดำนะ
นี่ช่างแต่งหน้ากำลัง ไปเนี่ยเลี้ยวไปไหน
แก่เสือ
เดี๋ยวเนี่ยไปลองกล่องแล้ว
แก่เสือเนาะ
สามารถ เอาเขาใกล้ๆได้ปะ
ซ้ายก็สิว่า
หลอดปะลักษณะ
อุ้ยหลอดว่ะ
เออเห็นบ่
ก็สินาคือมันยิงเนาะ
ก็หลอดแล้วเนาะ
เนียนเนียนละเอียดยิบเลย
บ่ในนี่เนียนอยู่แต่ว่าออกไปตั้งไร
เก็บทุกรายละเอียดนะครับ
เขาเสียกออกด้วยว่าสั่น กูกับจนเด็กกดไล่
กูก็จะได้ซูมเบิ่งบ่ เป็นเงาดำๆบ่
เออ แต่จนเด็กกดแช่ ยันมูพอเห็นน้ำ
มันเปิดแอร์ให้เฮาบ่นี่
เขาห่อนสีเขาก็ยังห่อนวะ
ฮ้อนดิ ฮ้อนก็หมู่แม่นฮ้อนเงินเด้อนี่
ใส่เสียตัวนี้บ่ใช่
ชุดร้องเพลงแล้วเนาะ
เธอกลมชาวบ้านเพิ่นเนี่ย อะไร
ว่าเป็นยีโบมาบอก
ก็ต้องรอเขาไม่ยีโบแล้วหมายถึงบอก
เบลท่ายเลยดิเบล เบลบ่ได้แจ้ง
เออที่มันแก้วจากสีส้มหนังเย็บพลังก่อนก็ได้
ที่วงถ่าย
ท่ายแล้วบ่
แมน
หรือบอกกับเอาขัน
ใช่
อันเกรดเอแต่ว่าไม่ไหม้อะก็ร้องเงียบต่อเลย
ไม่มีเพื่อนไง
มันจะมีใหม่ๆอยู่นั่นแหละ
เลยต้องมา
ไม่ยีโบก็อยากเราใส่เหมือนอยู่เพราะว่านั่งกับ บักฉ่ำอยู่
จะไปบอกเพื่อนกาแฟเพิ่นมันแซ่บบ่ แซ่บบ่กาแฟ
น้ำผึ้งมะนาว
คือว่าจะใส่สั้นใส่อ่ะ
อามีเหรอ
สวยมาก ลายประดิษฐ์สวยมาก
จะเห็นแค่ประมาณนี้ใช่ไหม
เบิ่งมุมใดก็สวย ท่อนบนก็สวยท่อนล่างก็สวย ว่าเห็นหน้าก็ยังสวยเลย
เห็นแต่หลังอะ เห็นหลังมาเลยได้ตอนนี้คุณจะเปิด
เยาว่า
เขาตัดสุดมากเพื่อให้ตกของลดหุ่น
อ๋อ
อ๋อ แต่ว่าไก่สิเปิดว่าอีกหามือ
นี่จะสิได้ขยายแล้ว
อันนี้เราจะเป็นผมทรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราสิตั้งหมอนอีกเทียนึงเด้ เพราะเป็นว่าเขาเป็นหมอลำ
สิใส่
บ่ขอนแก่นเด้
ใส่ส่วนนี้เลยสิตั้งหมอนอีกมันบ่
แม่ค่ะ แล้วก็จะมีหางด้วย
อ๋อให้มันมีหลายลายด้วย
เป็นทรงผมหมอลำที่มันตั้งสูงๆค่ะแล้วก็มงประตูโขง
คล้ายๆหม้อนึ่งนะครับ
หิว
นะครับ หนึ่งสอง อีกหนึ่งชุด
สวยมาก มองกล้องหน่อย ขึ้นไป ปึ๊บมองมือเสร็จแล้ว ใส่แก้มมองกล้องยิ้ม เออ ฉันสวยไหมล่ะ เออ ชุดใหม่ฉันดูสิ มันสวยนะ
ประสูน
อีกถ้าก้าวเตียวอีกเส้นหนึ่งสีหรือจังไหนเปลี่ยนเลยบอ
เดี๋ยวคิดท่าแป๊บนึง
เฮ็ดให้เขาเบิ่งก่อนเฮ็ดให้เขาเบิ่งแหน่
การจะเป็นแท็กซี่เห็นบอปึ๊บ แนมมือบัดนี้ปึ๊บเปลี่ยนท่ามาเป็นแก้ม ยิ้มแนมกล้องแล้วก็มาแบบ แล้วก็แบบจับตัวที่อะไรนี่เออจับเออผิวฉันสวยไหมล่ะดูสิเนี่ยเออผิวนานจบอย่างนี้เลย มา
โอเค
หนึ่งสองสามไป จีบอกเออ รักนะคะ ส่งไป มองมือมองกล้อง เสร็จปุ๊บ เอาไอ้ฉันเขินอายจังเลยอุ้ยผู้ชายบ้า เอ้ย ดูผิวฉันสิฉันสวยมากดูสิเออเนี่ย เล็บก็สวย หน้าตรง ยิ้ม ถูก จบแล้ว สวยละ สวยละ ไม่อยากฉันเหรอ
โอ้โห
ผู้ชายเอ้ยมึงมาดูสิ
เออ
พลาดกูแน่ถ้าไม่ได้กูวันเนี้ย
เขินอ่ะ
หัววะเอากูแม่เนี่ย
เออ
กูยั่วเป็นมึงเอากูทำไม
ดูไหล่ฉันสิ
เออ เอากูสิ เนี่ยโพกผิวขนาดเนี้ยโอ้ยกูสวยมาก
เออ
กูศูนย์
เออมันเลือกเด้อ
คิดแบบ
งำ
ก่อน
งำมึงกันเออ
เอาอันนี้อยากได้ไฟเองสิเอาไปลงเฟซ
เอางำมึงกันอ่ะงำเออเออ
แบบพันขาเลย
แม่เสียสาว
เออ
โอเคมา
หนึ่งสองสามไป
ว้าว
เออแลบลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้น
ทำไมกาลี่แบบ
กูศูนย์
เหี้ยเกิน
ไปจังไหนดีวะอุ้ยอ้วนเว้ยเบลมากเบล
คอขยะฟุตบอล
เออฉันว่าหนามีคอตรงนี้เนาะ
อืม
มันทำให้คอสั้นเนาะ
อ่ะ เอาแบบไหนเอาแบบหวานก่อน
เออว่า
อ่ะเดี๋ยวก็ได้นะสิแบบรับตาแล้วแบบปึ้ง
เออ
ลงมาแล้วก็จะมาฟิวสิ
เออเออเออ
หนึ่งสองสามเอาใหม่ไม่ได้ไม่ต้องจับจริง แค่ทำท่าแบบลืบลงมาซื้อเออฟิวนี่ถูก
เออ
เอาใหม่หนึ่งสองสามไป เออ ไป กูไม่ต้องบีบเลยคนเนี้ยจริตมันมาเอง
เออ
เออ เออบทกระเทยจ้า เอาไหมล่ะ ฟุตบอลสวยนะ เอาดีๆ เห็นไหมล่ะ
โอปอลเนาะ
เออ ไม่ต้องพูดค่ะ ยิ้มเลย
อันขางนั่งอันขางนั่ง
หันข้างปึ๊บหันมาตึ้งเออ
มันแข่งเขาบีบไปหยัง
ไม่ มึงก็เอาแบบเอาเข้าเอาแค่กี่วิที่มันใช้ได้จริงๆนะ
15
15 วิ
อืม
เอาไม่บอก
เอาไหมเอาไหม
ดีๆเอาดี
อย่าเล่นอย่าเบ้า
บ่ต้องรอเนาะ
เออหนึ่งสองสามไป สวยมองมาที่ฉันดูหุ่นฉันสิเออ นี่ปึ๊บ ไป หันซ้ายหันขวา อย่าออกเยอะ มันจะหลุดเฟรมมา ปึ๊บกอดเอิร์กคืนเบิ้ง กอดเอิร์กยิ้มบันนี้ยิ้มน่ารักน่ารักจักลูกเออ ใช่พอ
ไหนว่าคุณคอตัน
ไปเบิ้งไปเบิ้ง
ตัดออกอ่ะ
มา แบบนี้แหละเรียกมาสิแล้วก็อยากไล่ตึกๆไปหนึ่งสองสามไป
โอเค
ไล่คางไปมาอีกฝั่งหนึ่งสิ ไล่หนา
แอบขำระยะไกล
เขาไม่ได้อาปากฉันไม่ได้อาปากเหรอ อ๋อบังบังขอโทษค่ะ บัง
เอาไหม รอบตอนสอบดีกว่า
จำว่าได้ไหม
เมื่อกี้มันดีกว่ามันจะมาอย่างนี้ใช่ไหมมันจะขึ้นมาแบบนี้เรียงหน้ามาอย่างนี้ใช่ไหม
กอดอกเลยสิ
เออขึ้นมาปุ๊บเลี้ยงหน้าไปปุ๊บแล้วก็ยังได้เท่านี้ขึ้น ตึ๊กตึ๊กเออนี่แบบนี้ ไล่มือมาจากนี้ใช่ไหมปุ๊บแล้วก็ปล่อยแล้วก็ยักไล่ขึ้น
กอดอกไปเลยแล้วก็
เออ
แล้วก็ไล่มา
แมนแล้วก็ยักปุ๊บแล้วก็ยิ้มเออ
แล้วก็จบแล้วก็ทายไหมโอเค อุ้ย ใส่หางบ่นี่ เอาแบบว่าใส่ไปก่อนกันเลย
เอามา
ทายสองแบบเออ
หนึ่งสองสามไป ไล่ขึ้นถูกไป มาปุ๊บยักไหล่ยิ้มทีนี้ เออ ตึง เกือบจะดีอยู่ มันมาแบบเออมันสิแม่
นี่ต้องแบบนี้มันจะ
อีกรอบ ปล่อยปล่อยปล่อย feel ปล่อยไปเลย หนึ่งสองสามไปปล่อย feel สวย เรื่อยๆ ไม่ต้องรีบปึ๊บมาสี่ยักไหล่ตึ๊บเออยิ้มมา มองแล้วก็สะกด มองกล้องจึ้ง เออ
เดี๋ยวปากความหน่อยนึง
โอเค
เอาหางมาป่ะนี่
สองสามมา เริ่มหวานมากชุดนี้ฉันสวยมากดูสิฉันหวานที่สุดตอนนี้ดูสิดูหน้าฉันหน่อย เออยิ้มสบตากันหน่อยสิเธอ มองมาที่ฉันสิดูตาฉันสิตาฉันก็สวยนะ ยิ้มดูหน่อยสิเป็นยังไง เออเนี่ย ฉันภูมิใจมากนะดูฉันหน่อยสิ เออไม่ได้ทะเบียนหนามันตึง แมนหนาร่อนตึงร่อนหนาลาวะเศร้าแหม
มันเฮ็ดบ่ได้มัน
แมนมันอารมณ์หนาบ่ออกแฮงแต่สมันล่ะ
เอา
แต่อีหลีก็มันจะแบบบิวแบบปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแนวมันกลับไปแบบ
หนึ่งสอง ออกมานุ่นนุ่นนุ่นหัวเราะ
เขาถ่ายกันอย่างนี้ถ้าจับกันอย่างนี้ใช่ไหม
นี่คือบรรยากาศบางส่วนนะครับที่ถ่ายโปสเตอร์ นะครับเก็บบรรยากาศภาพนิดน้อยให้พี่น้องมาเบิงให้พี่น้องได้เบิงนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน
เพิ่มแสงพระเอกหน่อยค่ะ
คลิปต่อไป
ขอยาดมค่ะพระเอกหน้ามืด
สวัสดีครับ
ฟังนี้มันถือไฟบัวบอหรือเกียวบอหรือจังไหน
ได้อยู่แหละ
ได้อยู่ได้อยู่